นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องสระโอะนะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องสระโอะก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องสระโอะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะขยับกายบริหารสมองกันก่อน
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป
ให้ถูกต้องสี่เขียนคำที่ผสมสระโอะได้ถูกต้อง อันนี้ทั้งหมดสี่ข้อคือจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้
เป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกดมา มาจำเอาไว้ให้ดีมา มาจำเอาไว้ให้ดี
นะคะสระโอเป็นสระเสียงสั้นนะคะสระโอเป็นสระเสียงสั้น จะมีการใช้สองรูปแบบด้วยกันรูปแบบที่หนึ่งก็คือสระโอคงรูปสองก็คือสระโอลดรูปนะคะสระโอคงรูปสระโอยังอยู่ที่เดิมไม่หายไปไหนอย่างเช่นคำว่าโตโกโลโบแบบที่สองก็คือสระโอลดรูปสระโอลดรูปสระโอจะหายไปมีเพียงพยัญชนะต้นกับตัวสะกดนะคะมีเพียงพยัญชนะต้นกับตัวสะกดเท่านั้นสระโอก็จะหายไปอย่างเช่นคำว่า
โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ
อ่าโอเคอ่าออกมาค่ะคำที่หนึ่งปาอ่านลูก
โตโปโลสระโอ ทุกคำสระโอมีตัวสะกด โออะลดรูปหมดไป
อ่าเก่งมากถูกไหมคะ ถูกไหมคะอ่าถูก
ตอโอกอก็กลายเป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกดมา
อ่าถูกต่อไปเก่งมากเลย
มาจำเอาไว้ให้ดีมา มาจำเอาไว้ให้ด
ถูกไหมคะ ถูกอ่าเพราะว่าคำนี้เนี่ยเป็นสระโออะไรคะคงรูปนะคะสระโอยังอยู่ที่เดิมไม่หายไปไหาย
ี
ต่อไป ถูกไหมคะอ่าถูกต่อไปคำสุดท้าย
โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ โต โป โล สระโอ ทุกคำสระโอมีตัวสะกด โออะลดรูปหมดไป ตอโอกอก็กลายเป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกดมา มาจำเอาไว้ให้ดีมา มาจำเอาไว้ให้ดี